ถามครับ อยากตรวจภายในแต่กลัวเจ็บทำยังไงดีอืม ข้อหนึ่งก่อนจริงครับเป็นคำถามที่นี่แหละเป็นจุดก้าวผ่านของผู้หญิงในยุคปัจจุบันแต่จริงๆเราต้องชื่นชมหญิงปัจจุบันเนาะเปิดโลกมากขึ้นทุกคนเข้าหาหมอมากขึ้นแล้วก็ชื่นชมเลยแล้วก็อยากให้เด็กๆในปัจจุบันเนี้ยไปเอาพ่อเอาแม่เนาะคุณแม่คุณย่านี่แหละปัญหาเนี่ยคนยุคกลุ่มอายุสี่สิบขึ้นเนี่ยจะไม่ค่อยกล้ามาตรวจภายในแต่สาวๆกลับแตกต่างยี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยเริ่มกล้าตรวจภายในมากขึ้นข้อหนึ่งครับกลัวเจ็บทำยังไงดีจริงๆแล้วเจ็บไหมขึ้นอยู่กับหนึ่งเคยมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าคือผู้หญิงบางท่านเนี่ยไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยการตรวจภายในเนี่ยมันอาจจะต้องใส่เครื่องมือบางอย่างเข้าไปเนาะเลยทำให้ผู้หญิงอาจจะหวาดกลัวได้ว่าเฮ้ยมันมีปัญหาแล้วจะเจ็บได้ไหมอาจจะมีได้นิดหน่อยแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรามีเครื่องมือหลายไซส์คือไซส์ที่เด็กๆก็มีไซส์ที่สำหรับผู้หญิงที่วัยกลางคนแต่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็มีเพราะฉะนั้นหนึ่งขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เครื่องมือที่แพทย์เนี่ยจะหยิบยื่นให้สองขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยเองบางคนนะเก่งมาก ห้องช่องคลอดยกก้นขึ้นทุกอย่างไม่รีแลกซ์เลยกล้ามเนื้อแถวนั้นเกร็งไปหมดนั่นก็ทำให้เจ็บได้มีความเสี่ยงต่อการผิดปกติได้แล้วก็ปวดเวลาบาดเจ็บต่อการตรวจภายในได้แล้วก็อย่างหนึ่งคือแพทย์ที่ตรวจถ้าแพทย์ที่ตรวจมีความชำนาญเคยตรวจผู้หญิงทุกเลเวลมาแล้วนะเด็กผู้ใหญ่ หลังคลอดก่อนคลอดใดๆเนี่ยถ้าเคยตรวจพวกนี้มาหมดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะบาดเจ็บอย่างเงี้ยก็ลดลงเพราะฉะนั้นจริงๆไม่อยากบอกเลยว่ามันไม่เจ็บมากแล้วก็ไม่อยากให้ผู้หญิงกลัวจนทำให้ไม่กล้าก้าวผ่านการเดินมาตรวจเพราะว่าจริงๆแล้วผลดีของการมาตรวจเนี่ยมันดีกว่านั้นมากครับสามารถดูได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มะเร็งเนาะติดตรวจสุขภาพตรวจร่างกายประจำปีพวกนี้จะส่งผลต่อสุขภาพและชีวิตของคุณผู้หญิงในอนาคตต่อไปเพราะฉะนั้น มาตรวจ กันเยอะๆนะครับ